โอ้ยเจ็บหน้าอก เจ็บหน้าอก เจ็บหน้าอก เจ็บหน้าอกใจสั่นอาจจะเป็นโรคนี้ หลายคนยังไม่รู้ วันนี้มีคำถามมาถามพี่ปลาเลยพี่ปลาเจ็บหน้าอกทำอย่างไรล่ะ และเจ็บหน้าอกเกิดจากอะไร หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้รับคำตอบนี้อย่าลืม กดติดตามกดถูกใจ ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา IG และ TikTok พี่ปลา .healthyfish เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆพี่ปลาจะลงให้ทุกวัน เรามาลุยกันเลยค่ะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยอุ้ยเจ็บหน้าอกหรือแน่นหน้าอก พี่ปลาบอกเลยเป็นอาการที่ไม่ใช่โรค คือการเจ็บปวดด้านหน้าและด้านในของทรวงอก พี่ปลาเน้นอีกครั้งนะคะ ไม่ใช่เจ็บปวดส่วนด้านหลังของทรวงอก อาการเจ็บหน้าอกเป็นอาการที่พบบ่อยอีกอาการหนึ่ง พบได้ประมาณ 1-2% ของอาการทั้งหมดที่ทำให้ผู้ป่วยต้องมาพบแพทย์ เกิดได้ในทุกช่วงอายุและจะพบบ่อยในผู้สูงอายุทั้งเพศหญิงและเพศชาย คราวนี้เรามาดูต่อเลย อาการเจ็บหน้าอกเกิดจากอะไรมาฟังกันเลย แน่นอน อาการเจ็บหน้าอกเกิดจาก 1. โรคหลอดเลือดหัวใจ 2. โรคของปอด เช่น ปอดบวม ภาวะหลอดเลือดอุดตันในปอดและมะเร็งปอด 3. โรคของกระดูก กล้ามเนื้อลำคอและทรวงอก เช่น โรคกระดูกคอเสื่อม โรคของกล้ามเนื้อหน้าอก หรือโรคกระดูกซี่โครงอักเสบ 4. โรคของอวัยวะในช่องท้อง เช่น โรคกรดไหลย้อน โรคกระเพาะอาหารอักเสบ มีแก๊สในกระเพาะอาหารและลำไส้ ท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย ถุงน้ำดีอักเสบ แล้วก็โรคนิ่วในถุงน้ำดี 5. โรคงูสวัสด์โอ้โห นี่หลายคนพบกันมากโดยเฉพาะหน้าร้อนเลยค่ะ เพราะนั้นสำคัญเลย 6. ปัญหาทางด้านอารมณ์ หลายคนมีความเครียดวิตกกังวลกลัว แล้วก็บางครั้งอาจจะเกิดจากการเรียกร้องความสนใจ อ้าวพี่ปลาพี่ปลา แล้วเจ็บหน้าอกอย่างไรล่ะ ที่เตือนว่ามีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ พี่ปลามีคำตอบเรามาฟังกันเลย แน่นอน 1. สัญญาณเตือนว่าเรามีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ 1. เหนื่อยง่าย เวลาออกกำลังกายหรือเดินเร็วๆอุ้ยบางคนเหนื่อยเหนื่อยมากเลย 2. หายใจเข้าได้ลำบาก อาจจะเป็นตลอดเวลา เป็นขณะออกกำลังกายหรือใช้แรงมาก หรือเป็นเฉพาะในเวลากลางคืน 3. เจ็บหน้าอกหรือแน่นบริเวณกลางอกด้านซ้ายหรือทั้งสองด้าน 4. ไม่สามารถนอนราบได้เหมือนปกติเพราะจะรู้สึกเหนื่อยเวลาหายใจและอึดอัดตรงหน้าอก อาจมีอาการหอบเหนื่อยจนต้องขึ้นมาหอบกลางดึก 5. เป็นลมหมดสติโดยไม่ทราบสาเหตุ 6. ปลายมือปลายเท้าและริมฝีปากมีลักษณะเสียวเขียวคล้ำ 7. ขาหรือเท้าบวมโดยไม่ทราบสาเหตุ เอ้าพี่ปลาคะ แล้วถ้ามีอาการเหล่านี้แล้วอาการไหนล่ะที่เราต้องรีบไปพบแพทย์โอ้โหทิ้งไว้มันอันตรายนะ พี่ปลาย้ำเลยนะคะ ว่าหลายคนพอมีอาการเจ็บหน้าอก แล้วก็คิดว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร ไม่ได้ไปตรวจไม่ได้ไปพบแพทย์หลายคนเสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นวันนี้คลิปนี้มีความสำคัญมาก เราต้องฟังและทำความเข้าใจ ถ้าเรามีอาการตามคลิปนี้แล้วรีบไปพบแพทย์อย่าปล่อยอาการทิ้งไว้มาฟังกันต่อเลย แน่นอน นอกจากนี้แล้ว ถ้าเรามีอาการนั่งพักแล้วอาการที่กล่าวมายังไม่ดีขึ้นเป็นมากขึ้น ต้องรีบไปพบแพทย์หรือในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจ ใช้ยาอมใต้ลิ้นโอ้โหอาการไม่ดีขึ้น บางคนก็มีคลื่นไส้อาเจียนใจสั่นหายใจไม่อิ่มรีบไปพบแพทย์ทันที นอกจากอาการเจ็บหน้าอกแล้ว พี่ปลายังอยากจะบอกเลยว่ามีอาการบ่งชี้ถึงสัญญาณของโรคหัวใจอื่นๆด้วย เช่น อาการใจสั่น ใจสั่นในความหมายทางการแพทย์หมายถึง การที่หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ ผิดจังหวะหรือเต้นไม่สม่ำเสมอเต้นเต้นหยุดหยุด อาการดังกล่าวอาจพบได้ในคนปกติ ผู้ที่เป็นโรคหัวใจและโรคอื่นๆ ที่มีผลต่อหัวใจเช่นต่อมไทรอยด์เป็นพิษ โรคปอด แพทย์จะซักประวัติอย่างละเอียดถึงลักษณะของอาการใจสั่น เพื่อให้แน่ใจว่าเกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะ บ่อยครั้งที่ผู้ป่วยรู้สึกโอ้โหใจสั่น หัวใจเต้นผิดปกติ การตรวจวินิจฉัยของกลุ่มอาการใจสั่นพี่ปลาบอกเลยนะคะ เป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ง่ายนัก เนื่องจากอะไรผู้ป่วยมักมีอาการชั่วขณะ แล้วพอมาพบแพทย์อ้าวอาการหายไป แพทย์ก็ตรวจไม่พบว่าสรุปแล้วมีอาการใจสั่นหรือจะเจ็บหน้าอก หรือเกิดจากความเครียดแค่ชั่วคราว อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นผู้ดูแลหรือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยหรือตัวผู้ป่วยเอง ต้องบอกอาการได้ถูกต้องและระยะเวลาที่เป็นว่ามากน้อยเพียงไร เพราะจะช่วยแพทย์ในเรื่องของการวินิจฉัยได้เป็นอย่างดีพี่ปลาย้ำเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดอาการวินิจฉัยหรือการวินิจฉัยที่ผิดพลาดขึ้นมาทันที แน่นอนเลย ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้แพทย์นี้ตรวจวินิจฉัยได้เร็วขึ้น อ้าวและการหอบเหนื่อยง่ายผิดปกติเราพี่ปลามันเป็นอย่างไรมีคำตอบมาฟังกันเลย แน่นอนเลยคำว่าเหนื่อยหอบในความหมายของแพทย์หมายถึง อัตราการหายใจมากกว่าปกติ แต่ในความหมายของผู้ป่วย อาจรวมไปถึงอาการเหนื่อยเพลียหมดแรง เหนื่อยใจอาการเหนื่อยแบบหมดแรง มือเท้าเย็น พูดก็เหนื่อยโอ้โหบางคนนี่พูดแล้วยังเหนื่อยมากเหล่านี้มักไม่ใช่อาการเหนื่อยจากโรคหัวใจ อาการเหนื่อยหอบง่ายผิดปกติพี่ปลาบอกเลย สังเกตเลย เวลาเราเดินออกแรงเช่นเดิน วิ่งทำงาน มีสาเหตุมากมายเช่น โรคโลหิตจางซีด โรคอ้วน ความดันโลหิตสูง โรคปอดต่อมไทรอยด์เป็นพิษ โรคหัวใจ ภาวะหัวใจล้มเหลว อาการเหนื่อยง่ายจากโรคหัวใจ และภาวะหัวใจล้มเหลวนั้น จะเหนื่อยหอบหายใจเร็ว เป็นเวลาออกแรง แต่ในรายที่เป็นรุนแรงจะเหนื่อยในขณะพัก บางรายจะเหนื่อยมากจนนอนราบไม่ได้เลย นอนแล้วจะเหนื่อยไอต้องนอนศีรษะสูง เอาคราวนี้ทำยังไงล่ะพี่ปลา ถ้าเราจะตรวจว่าเราเป็นโรคหัวใจหรือไม่แหมมัน รู้สึกไม่สบายใจอะค่ะ ว่าเราต้องตรวจดูนอกจากการตรวจสุขภาพประจำปีแล้ว เราต้องตรวจดูว่าเรามีอาการผิดปกติอะไรไหมเช่น ความผิดปกติในโรคหัวใจ พี่ปลามีคำตอบตามพี่ปลามาเลย วิธีตรวจให้รู้ว่าคุณเป็นโรคหัวใจหรือไม่ แพทย์จะทำการตรวจทุกระบบทั่วไปของร่างกายรวมทั้งระบบหัวใจและหลอดเลือด ฟังการเต้นของหัวใจวัดความดันโลหิต นอกจากนี้เราจะตรวจเอ็กซเรย์ทรวงอก ตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้าหรือ EKG ตามปกติการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจขณะออกกำลังกายสำหรับผู้ที่ไม่พร้อมในการวิ่งสายพาน จะเป็นการตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง อะแล้วถ้าเราเกิดข้อสงสัยว่าเราเป็นโรคหัวใจหรือไม่ การตรวจที่จะบอกได้แน่ชัดอีกอย่างคือการตรวจแบบฉีดสีที่โดนเส้นเลือดหัวใจ หรือที่เรียกว่าการสวนหลอดเลือดหัวใจ เพราะโรคหัวใจ หากคุณพบความผิดปกติก่อนการดูแลรักษาจะได้ผลดีกว่า และก็จะเป็นอันตรายน้อยกว่าที่เราทิ้งเอาไว้ ถึงตอนนี้ พี่ปลาอยากจะเน้นอยากจะย้ำอยากจะบอกกับทุกคนเลยว่า การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นการตรวจที่สำคัญมากๆเราอย่าเสียดายเงินเลย ชีวิตของเราทั้งชีวิต และที่สำคัญสำคัญสำคัญคือ ถ้าเรามีอาการผิดปกติเราต้องรีบไปตรวจทันที อย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อาจจะมีอันตรายถึงกับชีวิตเราได้ แน่นอน แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา IG และ TikTok พี่ปลา .healthyfish เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะส่งให้ทุกวัน แล้วเรามาดูแลสุขภาพกัน